ออกอยู่บ่สำบายดีพี่น้องมื้อนี้ให้สร้างเพิ่นมาอันเฮ็ดมาแปลงไดน้ำให้เนาะ
ตอนนั้นบ่เพิ่งบอกบ่ลุกขึ้น
ตอนนี้กำลัง ลอง
หนาวโพดบ่
ไดมีสองไดพี่น้องมีไดนี่แล้วก็ไดโน่น แต่ไดหนักก็น้ำไหลค่อยๆหนึ่งจะเป็นเพียงข่อยเลยจะเล็ดจะเล็ดจะเล็ดแต่ไดนี่คือไดบ่ขึ้นเลยก็เลยลองลองซ่อมเบิ่งให้สร้างมาซ่อม
ไปตกครับ
ตกตก บ่ล้ม
อืมเข้า
ตกลงผมเอาขึ้นยาก
เอาน้ำตัวนี้มาใส่มายันตัวนี้ไว้อะไรมันออก
เปลี่ยนหลายอย่างนี่เนาะมันเป็นแนวเพเก่าหลายปีจ้ะจักจักปีแหละนี่
จักแหว
ลืมหมดนะ
บ่แม่นตั้งแต่ทางตำอิฐผู้บ่นี่ยังบ่เคยเปลี่ยนจักเทื่อบ่ตัวนี้
อืม
นั่นแหละของไฟผ้าเขา
หลายปีหรือสิบปลายปี ตัดภาพมาหาหัวหน้าพี่น้องเฮ็ดคอหักลำท่อมถือกหมึกเบ็ดพี่ <laughs> หอยน้ำเกลือ ไข่บ่เซาเนาะเพราะว่าไข่เพิ่นขึ้นน้ำคอพี่น้อง เป็นคออันดีดาน เป็นคออันดีดานแล้วบ่เซาเพิ่นก็ไข่บ่เซาเสียงหายใจของหัวหน้า <laughs> เสียงดังแชดแชดนอนรับคาอู่เลยพวก <laughs> ถ้าโตบ่ฮู้เมื่อแล้วมันสิแห้งเพียงสั่งเลยบ่แล้วมันก็เบิดยามนี่มันบ่น่าสิเบิดนะปีกายนี่ยังเปิดทางจวด
มันเป็นหัวกะโหลกมาหาคือเม็ดว่าย่าก็ให้ดึงตัวนี้ไปดึงมาดึงตัวนั้น
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว
ๆน้ำ
เดี๋ยวแล้ว
ยัง
เต็มเลย
เต็มไวแท้ ปิด
อ่ะปิด
เปิดตัวนี้
เปิดตัวนี้มัน เปิดได้ไหมเว้ย
ปิดปิด
ปิด
เห็นไหม
มันคือ มันคือดังเออ
เบิกเขี่ยอันนี้ก็
เด้ฮะเล็กสิว
ที่ ไปผัดเกะกะแล้ว อ่ะ
เปิดไหม <laughs> ไม่ใช่ ไม่เห็นไร
เดี๋ยวใช่
ปิดใหม่เลย
ปิดเร็ว
เบิ่งดูหน่อย
ฉันว่าแหละมันคือเก่า
ใส่น้ำอีกด้วย ตักน้ำมาใส่
ไอ้ น้ำมี หยอดแล้ว
ปิดดู
ปิดยังอีก
เอาก่อน
แข็งแท้ๆอันนี้ก็ได้
เปิดดู
เปิด
ที่ก็ได้เดิน
น้ำฮอดมาขึ้น
นี่ก็ที่ ปึ๊บปึ๊บ
มันเป็นยังไงก็มันเป็นเองมัน
ที่ใช้บัตร
เบิ่งจะไปมันเลย
บ่ได้
จะได้ไร
กระเจตรงนี้
เห็นแล้วบอก
มันจะผิวนั่นเองบ่ ว่า
เดี๋ยวนะเอาหรอ
บ่ได้มันอันผิวน้ำบ่ออกได้
ฉลอยฉลอย
ไว้ตัวนี้บ่
ใบพัดแตก
บ่ใบตัวนี้
เด้ไปผัดในตีนค่ะ
เออเออ
เออ
อันนี้
ตัวนี้ก็ลกเหล็กได้หนึ่งก็ยังใช้ได้
จังพ่อจังดังแจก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 อยู่ อันนี้มันแตก
ในน้ำมันขึ้นเอาเพียงมันจะขึ้น
<laughs>
พี่พากันดึง
เฮ็ด <laughs>
เฮ็ดขึ้นมาว่าโอ้ยพ่อน้ำจะมาขึ้นว่าเป็นหัวกะโหลก
เดี๋ยวมาถึงอีกแล้ว
แตกเบิดเลยเนาะ
นี่ที่ยากมันลง
เอ อ เพราะมันหลายปีเลย
อย่ามันลงหูตัวนี้ ลูกยางตัวนี้ก็หมดมันบ่มี หมอง ลูกยางกัน
มันก็ชามโมงเฮ้ยเถิงเลย
ยามันเนาะ ลองเบิ่ง
ใบพัดแตก อืม
ชูอย่าแรง
อืม
มันผ่ามันตัวนั้น มันผ่ามันใบ
แต่ก็เปลี่ยนอะไรวะ
เออ
เปลี่ยนแล้ว
ไม่ใช่
เปลี่ยน ไปให้กับ เป็นแบบ
มันคือเข้าใบ
ตัวนี้ก็ เพตัวนี้ก็เพน้ำอันนี้มัน น้ำไหลจะเล็ดจะเล็ดจะเล็ด ตัวนี้ก็ได้ มันเป็นแต่บ่อนเดียวนี่นะตัวนี้ค่ะ
เออ
โอ้ยดุ่มไปเลย
แรกๆมันเสื่อมอยู่ดุ่มมันตรงนี้ตัดเบิ้ง ใช่ลงเบิ้ง
อืม เพิ่นว่าบ่มั่นใจ
น้ำใส่ด้วย
ยันเป็นน้ำอยู่ลุ่มน้ำ
เฮ้ย น้ำใส่ด้วย
นี่นะ เดี๋ยวมีน้ำเอาไปนี่อ้าวอ้าวหัวไปใช่
เอาน้ำขึ้นไหลเอา
หัวออกหันเปิดรถ
ผู้ท่อมันถบ
นัดเขา
ไหลจรีดจรีด
บอกไม่ชิน น้ำคือบ่มีว่ะ เบิดแห้งจัง
บ่มีจังวะ
กูอยากจะว่าเพื่อนมันสั่ง เมื่อยมันแล้ว
มันโยกขึ้น
หน่อย
มันก็บ่มี
ไปห้องหัวยังออกมั้ย
บ่ ปกติบางการตัวแปลงใหม่บัดนี้ ไม้แป้นตัวเด้งมาฮอดพี่เด้มาเกาะ
อืม อืม
บดเห็ดนี่ได้บางเลย คันน้ำมีหลายมันหนักนั่นนี่แล้วมันตัวนี้มันสิแวบ คันอยู่ที่ค้ำตัวนี้ไว้
อืม
ตูดตูดตูดไปสิ เข็ดลักตัวนี้ค้ำเอา
โอ้ยเจ้าจะรักที่ปลาเนี่ยกู ปลาเนี่ยมันยากู ข้ากับกู
แห้งแล้วชาติคุณ
นั่นแหละจังวะ
รักที่บ้านไว้จะย่านตันเถอะ
ตอนนี้ขึ้นแล้ว
เออ
เฮ็ดอะไรคำแปลงได้ดึงขึ้นอีกบ่
ไม่ไม่แล้ว เพราะแต่ชั้นนี่นะ
ฉันนั่นแหละหาฮอดบ่ไหลเลยฮะ
มันบ่มีหลมปกติฮับบีบมัน บ่พอฮะงานบ่ตุ๊ดตุ๊ดอันนี้ฮะ
อืม
ถ้ามันได้นี่นี่เด้อ อัดปุ๊บตัวนี้ความดันตัวนี้มันจะเยี่ยมขึ้นโลด มันจะขึ้นอย่างนี้ ถ้าอัดเฮิงเฮิงมันก็บ่มี ใจมาใหม่ปกติมันจะเยี่ยมขึ้นอะไร แต่มันบ่อันมันบ่อันทางนี้นะครับ น้ำน้ำก็บ่ได้ลายติ
อืม
นี่
อืม
น้ำบ่มีลาย
อืม
มันแดงมันขี้ดินมันชาออก
ไก่ปลาได้ขึ้น แต่ไก่ล่ะ
บ่มันเป็นยัง
ตัวนี้บ่ได้แตก แต่ขี้ดินขึ้น
อืม
มันเป็นน้ำหัวน้ำมันอีกบ่
มันตัน
อืม
เขาเป่าบ่ละเอียดเขาเป่าขี้ดินออกบ่เบิด ใจ
อืม
เนี่ยตันไว้
หันเข้าแล้ว
เออ
ไปไปแล้วครับ
กันเขาเป่าจนน้ำมันใช้พูดเลยเออ
ตันในท่อเนี่ยเนาะ
เออตันมันกระโหลกมันฮะ เขาเป่ามันบ่ได้เรื่อง
สรุปก็คือยากทั้งสองพี่น้อง ต้องซื้อต้องเปลี่ยนหลายอย่าง เพิ่นมาแปลงให้มันนี่ก็บ่ได้ซ้ำน่าจะเป็นหัวกะโหลกเนาะอยู่พื้นดิพื้นที่มันสูบน้ำขึ้นมาเลยแล้วว่าตอนเขามาทางให้แล้วแบบเขาเป่า ดินออกบ่เบิดเนาะพอเราใส่มาใส่มาดินมันขึ้นมาแบบก่อโตเลยเลย มันเลยพัง ส่วนตัวเก่านี่ก็จักมันเถ่าแห้งเลยคันซื้อใส่ใหม่ก็เดี๋ยวนี้น่าจะราคาสองพันเนาะสองพันบาทพอแหละใดมันทวิตน่ะใส่น้ำน้ำออกเลยมันเลยน้ำเบิดอีกคือเก่า แต่ว่าเสียงจักหาสีแห้งเพราะว่ามันเป็นน้ำบีโอ้ยเป็นน้ำลายอย่างแหละสั่งเพิ่นว่าเนาะต้องได้แก้ไขใหม่หลายอย่างโอ้ยมามีน้ำอาบไปอาบน้ำอยู่พาย เป็นได้หัวหน้า <laughs> เขาบ่เสียเงินนี่บ่เคยบ่เคยว่าสิเซาฮือเงาอยู่คือไก่ถือคอนหัวหน้าก็ได้
เดี๋ยวหายังอีก
เบ็ดยังบ่เบิดน้ำอยู่ <laughs>
มาจับทำมึงเลยเด้อ
เบ็ด
หัวหน้า
น้ำเล็ก
ยังบ่เบิ
ยังบ่
พลัมพลัม
ดน้ำ
สบาย
มึงเด้ฮะ
หัวหน้าสบายหัวหน้าเบิดแล้วปัน
เออหัวหน้าบ่สบายคันหัวหน้าสบายหัวหน้าเวิร์ดแล้วปานนี้วะแต่เมื่อยโอเคพี่น้องและมือใหม่อีกเนาะเพิ่นสิ
เอาไว้เด้อมือไปจอบกระโปรง
สิมา ซ่อมให้ใหม่แล้วก็ซื่อๆเพราะว่าเพิ่นก็บ่ค่อยมีเวลา
นานเบิดเลย
ไว้สิเบิร์ดเลยเด้ค่ะ
เฮ้อเพิ่นยังสิมาซ่อมให้ใหม่
ใจแฮง
ไปอาบน้ำอยู่หน้าก่อน อยู่บ้านบ่มีน้ำให้อาบ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้เนาะคิดว่าสิได้ใส่น้ำบ่ได้ใส่จ้อย